สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราพาท่านมาที่นาเกลือนะครับ ทุ่งเป็นทุ่งนาที่มีความเค็มของดิน จะพาท่านมารู้จักกับที่มาของเกลือสินเธาว์ ที่ผมได้ถ่ายคลิปใน อี พี ที่แล้วนะครับ นี่เราพามาเจอคุณยายพอดีครับ อ่าคุณยายป้อมกำลังเอาขี้ทาอยู่ เดี๋ยวเราเดินไปหาคุณยายกันนะครับ นี่ครับดินแถวนี้นะครับ ถือว่าเป็นดินเค็มนะครับ ปลูกข้าวก็จะไม่ค่อยได้ผลท่านดูที่ตอสังนะครับ จะเป็นอันนี้นะครับเล็กๆเองนะครับ แล้วก็จะมีเกล็ดเกลือนี่นะครับ มีมีรอยมีรอยขูด เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณยาย กันนะครับว่านะครับ วันนี้นะครับมาเอาขี้ทา นะครับ เพื่อไปทำเกลือสินเธาว์ นะครับ ว่าคุณคุณยายมีวิธีการทำอย่างไร ป้าป้อมสวัสดีครับสวัสดีครับผม นี่นะครับ ยายป้อมกำลังขูดขูดขี้ทาอยู่ โอ้ขูดเอาแบบนี้บ่ครับนี่
เอาแบบนี้แหละค่ะ
โอ
จะเป็นกาบเนี่ยนี่แหละนี่คือ
้ อ่าครับครับครับนี่นี่นะครับ ขูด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 
แบบนี้ค่ะ
สังเกตบ่ได้เขาว่าว่าบ้องใดมันมีเกลือนะครับ จับเบิ่งบ่ครับ หรือว่ามันเป็นเกล็ด
จับเบิ้งค่ะเพราะมันเป็นเกล็ดในนี้แหละค่ะตอน สายมาแล้วมันจะเป็นเกล็ดเกลือค่ะนี่
อ๋อนะครับ ถ้าสายๆมาเนี่ยมันจะสะท้อนแสงเนาะ
ค่ะ
แวววาวนะครับเป็นเป็นเป็นแวววาวนะครับ ถ้าจับดูก็จะเหมือนเป็นเป็นเม็ดเล็กๆอ่านะครับ
ตอนเช้ามันจะสูงค่ะมันจะ
ถ้าถ้าดูใกล้ๆก็จะเห็นสะท้อนแสงแวววาวต้องมาดูตอนสายๆ อ่าอันนี้เป็นเครื่องมือการขูดนี่เอา เดี๋ยวผมขอเอาเอาท่อพี
แบบมันค่ะถอนี่แหละค่ะแบบนี้แหละค่ะ
วีซี อ่านี่ท่อท่อพี วี ซี ผ่าอ่านะครับมาขูดได้ขูดเอาหน้าดินแบบนี้
ค่ะ ได้เรา ได้หน้าดินนี่นะคะ
อ่านี่ครับขูดแบบนี้ ขูดแล้วก็ขูดได้อีกบ่ครับ
อันเพราะว่าเฮาคู่แล้วก็ตื่นเช้ามามันก็มาคู่ที่กระสุมแบบนี้มันขึ้นตลอด
คุณยาย อ๋อมันก็จะขึ้นมาอีก
มันจะขึ้นมาอีก
อ๋อแสดงว่าบ่มันบ่หมด
มันบ่หมดจะคือค่ะ
หมายความว่าเขาขูดไปแล้วมือใหม่มาก็ขูดได้อีก
เมื่อไม่มาคู่ก็ได้อีกอยู่นี่ค่ะ
อ๋อนี่นี่ครับแสดงว่าทางใต้เนี่ยมันมีเกลืออยู่
มันมีเกิดขึ้นมา
อ่าพอน้ำแห้ง
ค่ะ
นะครับ มันก็เลยซึมขึ้นมาขูดได้ทุกมื้อ
นอกจาก ทุกได้คู่มือค่ะ
โอ้ย
ได้มีดอกสินะ
นาเจ้าของคนสิบ่หมดบ่
บ่หมดดอก
<laughs> ขูดดูอ๋อเพราะว่ามัน
มันขึ้นตลอดเด้
อ๋อเพราะมันขึ้นมาเรื่อย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาตลอด
อ๋อมันขึ้นมาเรื่อยๆนี่ครับ วิธีสังเกตนะครับ วิธีสังเกตก็คือหนึ่งนะครับ ดู จับเบิ่งเนาะยายเนาะ
จับเบิ่งนี่ค่ะ
ยังมันมันจะเป็นเกล็ดๆอ่ามันจะเป็นเกล็ดๆสอง
ค่ะ
เวลามันโดนแสงเนี่ยสายๆมาตอนนี้เวลาประมาณสักสามโมงนี่ครับมันจะสะท้อนแสง
มันจะขาวสะท้อนแสงขาว
เออสะท้อนแสงแวววาว เดี๋ยวให้คุณยายพาไปหาตรงตรงที่ว่ามันมีเกลือมันมีเกลือที่ว่ายังไม่ยังไม่ได้ขูด อ่าเดี๋ยวคุณยายป้อมกำลังจะพาพาไปดูนะครับวิธีสังเกต
ตอนนี้มันยังไม่พูดอยู่เพราะว่ามันยังอันนั้น
นี่ครับนี่ครับ โอ้นี่ขูดจนเกลี้ยงเลยครับนี่ครับ
เก่งๆแล้วตื่นมามันก็คือเก้า
อ๋อ
เพราะว่ามันอย่างนั้นขึ้น
อันนี้นี่เจ้าของนาเพื่อนเพื่อนให้ขูดแล้วเขาแบ่งให้เพื่อนไปไหนครับนี่เขาเอาเงินให้บอกเรื่องอะไรครับ
ได้เอาเป็นลูกได้เกิน
อ๋อเป็นหมื่น
ค่ะ
หมายความว่าเกลือหนึ่งหมื่นเขาให้เพื่อนจักกระสอบ
กำมือนึงละสิบสองกิโล
อ๋อหมายความว่าหมายความว่าเขาเขาเขาได้เกลือ
นี่ไงเกลือ
อ๋อนี่ครับนี่โอ
ที่ขูดยังไม่ได้เห็นไหมนี่
้ นี่นี่ครับ ถ้าดูสังเกตดูนะครับอ่าดูดูที่มือผมนี่นะครับมันจะเป็นเกล็ดๆนะครับเหมือนเป็นขาวๆอยู่นี่นี่คือเกล็ดเกลือที่มันขึ้นมา
นี่ไง นี่ไง
แสดงว่าถ้าปล่อยไว้เฮิงหรือโดนๆเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นนั้นขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลยแล้วก็เฮาก็ขูดได้นี่ยังไม่ได้ขูดเลยนะคะยังไม่ได้ขูดอันนี้มันขูดยังบ่ได้เพราะว่าหาก็ออก
อ่านะครับดันขึ้นมาเป็นเป็น อ่า นะครับ อันนี้เนี่ยครับดูสังเกตยังไงเป็นเกล็ดเกลืออย่างนี้อ่าอันนี้คือยังไม่ได้ขูดนะครับแต่ว่าแสดงว่ามันขึ้นมาทุกมื้อ
อืม ยัง ค่ะ
อืมนี่นี่ครับดู
อืม
ถ้าสะท้อนแสงจะแวววาวนะครับสะท้อนแสงจะแวววาวมากอ๋อเป็นเกล็ดเกลือแบบนี้
อืม เป็นเกล็ดเกลือนั่นนี่แหละค่ะนี่
อื ม ขูดเอา
ขูดอ่ะ
เกลือหนึ่งหมื่นให้เจ้าของเพิ่นสักกิโล
สิบสองกิโล
ไม่ไม่ไม่หมายความว่าเกลือสิบสองกิโลให้เพิ่นหมดเลยบอกครับ
ให้หมดเลยค่ะ
อ๋อให้ให้ให้สิบสองกิโล
เพราะว่า ค่ะ
ทำกับขูดได้ทั้งปีป่ะนี่
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันหลายคนเด้สามมันก็ห้าคนก็ห้าหมื่นละค่ะ
อืมอ๋อ อ๋อ
กินไปได้ค่ะเอาแต่น้ำ
หมายความว่าให้คนละหมื่นไปเลยอ่าทีนี้เขาก็ขูดได้ตลอด
ค่ะ แต่แม่สิบคนก็สิบหมื่นแล้วก็โอ้ยผู้เจ้ามันจะกินไปได้เด
อ๋อ อ๋ออ๋ออยู่นี่นี่มาขูดจะคนครับอยู่นี่
้ สี่
อ๋ออยู่นี่มาขูดมาขูดขี้ทาสี่คน อ๋อที่ท่านเห็นเป็นกระสอบเดี๋ยวของตัวแรกกระสอบของคุณยายพาผมไปเบิ่งนะครับกระสอบขี้ทาที่ขูดไว้แล้ว
เด้นี่เด้นี่เด้นี่
อ๋อนี่นี่เยอะๆนี่ครับหลายๆกระสอบเดี๋ยวไปดูที่ที่กระสอบขี้ทานะครับที่ยายป้อมขูดไว้นะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน โอ้ขูดจนเกลี้ยง
<laughs>
<laughs> จนเกลี้ยง
โอ้ย
แต่ว่าหน้าเนี่ยบลุบลงเลยวะ
บ่รู้บ่รู้
<laughs> เออเพราะว่ามันดันขึ้นมา
ค่ะเพราะว่าความเกิดมันขึ้นมาตลอด
อ๋อ นะครับ นี่นะครับทำนาก็จะไม่ค่อยได้ผลดินแถวๆนี้มันเค็มเป็นนาเกลือ
เพราะว่า นาก็บ่ได้
อ๋อนี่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 ครับโอ้นี่เป็นขี้ทาเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ยายเปิดแค่เบิ่งข้างในนะครับเป็นอะไรเนาะครับ ขี้ทา แหล่งผลิตคืออันเป็นที่มานะครับเป็นต้นตอของเกลือสินเธาว์นี่ก็เอานี่แหละไปต้มเนาะ
ค่ะ ต้มขูดเอา
เอาไปเข้ากระบวนการที่คลิป อี พี ที่แล้วนะครับที่เอาขี้ทานี่ไปไปใส่ใส่น้ำแล้วก็กรองเอาน้ำมันไปต้ม
นี่ไงเป็นอย่างนี้แหละ
อ๋อ
นี่แหละ
มันก็เหมือนมันเหมือนดินดินทราย
มันกับดินทรายเพราะว่ามันเป็นดินทรายค่ะเพราะ
เออเออเออ แต่ว่ามันมีความเค็มอยู่มันมีเกล็ดๆอยู่
ค่ะมันมีความเค็ม
อ๋อกระสอบใส่กระสอบแบบนี้ไว้
ค่ะ
กระสอบหนึ่งบสักกิโลครับน่าจะหนักนะครับนี่
โอ้ยสามคู่อันนี้นะ
แต่ว่าต้องจ้างคนมาขนแม่นบอกครับยาย
จ้างค่ะ
อ๋อต้องจ้างคนมาขน
โอ้ยผู้เจ้ายกไหว
เออนี่นี่นี่ได้ได้ได้โอ้เยอะอยู่ครับนี่สามหกเก้าสิบสองสิบห้าสิบแปด
ค่ะเมื่อให้ละสิบค่ะ
ยี่สิบกว่ากระสอบ
ธรรมดาสาม
จ้างคนแบบไรครับนี่เขาเอาไปไหนครับค่าขน
อัน หลานหลานมาขูดให้
อ๋อให้หลานมาขนให้บริจาคดอก
กระสอบละสิบ
ให้ให้เพื่อนกระสอบละสิบบาทเอารถไถมาขนเอา
เอารถไถมาขน
ขนแล้วเขาก็เขาเขาก็ไปเข้าสู่กระบวนการเอาไปปังอ่าไปปังใส่ซุ้งเนาะแช่น้ำแล้วก็เอาน้ำมันแล้วก็มาต้ม
อ่า
อันนี้เป็นวิธีการมันนะครับวันนี้เราพาท่านมาเบิ้งอ่าพาท่านมาดู นะครับ ที่มานี่ อยู่ตรงนี้เองนะครับ อันนี้นี่เป็นเป็นแหล่งเกลือขาวแม่นบอกครับยาย
แร่งเกลือขาวค่ะ
อ๋อเป็นเกลือเกลือขาวนะครับบ่แม่นเกลือบ่แม่นเกลือเหลือง
ค่ะ
ถ้าเกลือเหลืองอยู่ตรงอีกที่หนึ่งบอกครับ
อยู่อีกทีค่ะ
อ๋อเกลือเหลือง
อยู่แถวทางพุ้นเกลือเลย
อ๋อเกลือเหลืองจะอยู่ทางโน้นนะครับ แต่แต่ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยหลายเท่าไหร่แต่เกลือขาวจะหลายอยู่นี่นี่มาขูดกันสี่คนจะเห็นว่าตรงนี้มีนี่ของยายป้อมเนี่ยเยอะที่สุดแล้วนี่ตรงนี้นี่หลายกระสอบสิบกว่ากระสอบ
ค่ะบ่ค่อยหลาย ค่ะ แต่เกลือขาวมันเยอะ
ตรงโน้นอีกกองหนึ่งแล้วก็พุทธอีกกองหนึ่งครับอ๋อเป็นเป็นนั้นอยู่บ่ได้รักของกันแล้ววะ
โอ้ยมันบ่ฮู้รักแล้วล่ะขี้ทานี่เกลือของเฮา
<laughs> เนาะเออ มันมีเยอะแยะ
นอกจากขาวของเฮาเฮาจะกลับไปเอาไป
โอ้นะครับ
บ่ได้สุด
นี่นะครับเป็นการใช้วิกฤตเนาะเฮ็ดนาก็บ่ค่อยได้ผลก็เลยเอามาเฮ็ดเกลือนี่แหละอ่าเอามาเกลือ
หน้าเขาเจ้าดำนี่บ่นะเฮ็ดได้อยู่
อืมอืมนี่นี่ครับแม่นมาบ่ได้ผลนี่ดู
เพราะว่าเกลือขี้
ครับเออเป็นเกลือเอาเอาขี้งัวมาใส่ก็คือสิยากอยู่ดอกนี่เพราะว่ามันเค็ม
แล้ว ยากเพราะว่าจะปาดมันเข้ม
อ่าครับ มันเค็ม
เพราะว่ามันออกที่ตะบิดมันเป็นหน่อมันแค่นี้แค่นี้
อ๋อเออใช่ใช่มันจะขึ้นหน่อ
ขึ้นหน่อไปเลยค่ะ
ครับ แสดงว่าเกลือเนี่ยพอมันดันขึ้นมาหลายๆเนี่ยถ้าเฮาบ่ได้ขูดเป็นหน่อขึ้นมาเลย
น้ำ น้ำแห้งแล้วมันสิขึ้นเกลือเลยเป็นเกลือเลยค่ะ
อ๋อเป็นหน่อขึ้นมาเลย
เป็นหน่อขึ้นมาเลยค่ะ
ครับแสดงว่าโอ้แสดงว่าใต้ดินเฮานี่เกลือสิหลายขนาด เป็นน่าจะเป็นดงเกลือเลยนะครับแถวนี้
ค่ะดงเกลือหลาย
อืมอืมบ้านหนองเหียนนี่มีปัญหาเรื่องของดินเค็มนะครับ
สองสามไม้ดงเกลือเลย
แต่ว่าเฮาก็เอาตรงนี้แหละ ต้มเกลือนี่ บ้านหนองเหียนเฮาต้มมาจากปีแล้วคุณยาย
ดู
ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นพระต้มเลยบอกพ่อแม่ว่าเห็น
ก็ตา ก็ตาเกิดยายเกิดมากับพ่อแม่
เออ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 ครับ
ปู่ย่าสังกะสากับสังกะสีครับต้มแล้วเฮ็ดมาตลอดค่ะ
ไก่เฮ็ดมาตลอด พี่น้องแถวตำบลเราบนคอเนี่ยก็กินเกลือบ้านหนองเหียนนี่แหละเออกินเกลือบ้านหนองเหียน
ค่ะค่ะ เพราะว่าก็ใจอีพ่ออีแม่ปู่ปู่ย่าตายายเขาต้มตลอด
ครับ ครับ กินเกลือตลอดหลังๆมาเพื่อนก็เอาไปแปรรูปเนาะครับเป็นสบู่แน่
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปเติมไอโอดีนเพิ่นว่าว่าขาดไอโอดีนแต่ก่อนก็บ้านเฮาก็เป็นข้อพอกหลายขาดไอโอดีนเพิ่นมานี่เพิ่นก็เอาเกลือเฮานี่ล่ะไปเสริมไอโอดีนเข้าไป
ค่ะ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  ค่ะอนามัยนี่หมอเขาอนามัยนี่เขาจะได้อยู่เกิดแบบนี้นะเราเอาไปให้เขาไป
อ่า อ๋อ ครับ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 
แฝนผ้าเขาแน่อนามัยกัน
อ่าอ่าอ่าขาย แต่ว่าขายนี่ไม่พอขาย
ขายบ่พอขาย
อ่านี่ครับนี่
พอเดียนย่าพร้อมมดพร้อมเกิดกันดิ
ครับ ปีหนึ่งคุณยายมีรายได้จากการต้มเกลือขายประมาณจากพันจากหมื่น
อุ้ยบ่ฮอดหมื่นเด้อค่ะว่างสี่ห้าพันปีนี้นะเพราะว่ายายหากะสิมาต้มเกลือปีนี้สามสี่ปีหลังค่ะบ่ได้เอ็ดเลยบ่ได้ต้มเพิ่งมาต้มปีนี้ค่ะ
บ่ฮอน อ๋อ อ๋อครับ ครับ อ๋อเพิ่งมาเฮ็ดเพิ่งมาเฮ็ดอ๋อ ก็แสดงว่าแต่ละคนนี่เฉลี่ยกับประมาณคนละสี่ห้าพันนี่ละ
ค่ะ
อ๋อครับครับ
แต่พูดได้หลายก็ได้หลายคือว่าหั่นแหละ
ครับ อืม แสดงว่าดินแถวนี้นี่เค็มนะครับ ถ้า
ค่ะ
ถ้าขุดขุดสระน้ำนี่นี่เห็นสระน้ำอยู่นี่น้ำจะเป็นสีฟ้าใสเลย
ถ้าน้ำก็เป็นสีใสสีทะเล
เออ
นะ
เออเดี๋ยวผมจะไปเบิ้ง
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตคุณยายพาพาไปเบิ้งไปเบิ้งน้ำน้ำน้ำไอ้สระน้ำที่ขุดมา เนื่องจากมันมีมันมีโซเดียมคลอไรด์เยอะนะครับโซเดียมคลอไรด์มันก็เลยเค็มนี่นี่นี่มาเบิ้งมาเบิ้งสระน้ำกันครับผม โอ้ให้คุณยายพาไปเบิ้งอันนี้เป็นสระของไอ้นะเจ้าของนาเพื่อนเนาะ
เออของน้าละอันนี้นะ
อ๋อของเจ้าของนาเพื่อน
เออ
ผมเคยมาเคยมาอยู่รอบหนึ่งตอนเพื่อนขุดใหม่ๆนะครับ อันนี้เป็นโครงการนะครับสระน้ำอ่าสองพันหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรนะครับหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่
อันปล่อยป่ากับป่าบ่อยู่ แบบ
ปลาอยู่อยู่บ่ครับน้ำเค็มขนาดนี้
บ่ มันบ่ได้อยากอยู่ได้ป่าเข้มนะมันตายนะ
โอ้น้ำเค็มปลาก็บ่อยู่นะครับปลาก็ไม่อยู่จงใส่ต้องเห็ดเป็นสระว่ายน้ำ <laughs> น้ำมันใสถ้างูควายบ่ลงมันจะใสขนาดได้นี่เนาะ
โงควายกับลูกก็โงควาย
โอ อ่าเดี๋ยวคุณยายป้อมจะพามาเบิ่งนะครับสระน้ำที่ขุดในพื้นที่ดินเค็ม นี่นี่นะครับ นี่นะครับ นี่
น้ำ
จะใสเป็นสีฟ้าเลย โอ้โหนะครับหน้าลงไปอาบนะครับ ใสเป็นสีฟ้าเลยนี่นะครับ นี่นะยิ่งถ้านั้นตอนน้ำลายๆนี่แห้งแห้งชัดเจนแห้งชัดเจนนะครับ คือดินมันมีความเค็ม ปล่อยปลาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะได้ผล
อันนี้ก็ที่คุดซ้ายกับหน้าเกลือทั้งนั้นเลยนี่
นะครับไม่ค่อยจะได้ผล เออมีทางเดียวคือเลี้ยงกุ้ง กุ้งกำกามกุ้งน้ำก่อย โอ้เป็นแบบนี้นะครับ ก็ทำให้พื้นที่แถวนี้ดินเค็มก็มีทางเดียวคือเอาความเค็มแหละมาใช้ประโยชน์ผลิตเกลือขายเนาะเป็นเป็นอาชีพเสริม วันนี้ขอบคุณคุณยายมากนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม